มือดีแอบจุดไฟเผาป่ากกกว่า 10 ไร่ เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงค่ะ วันที่ 24 มกราคม 2568 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเกิดเหตุไฟไหม้ป่ากกกว่า 10 ไร่ บริเวณถนนคันคลองชลประทาน ทางเข้าหมู่บ้านหุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยนายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีตำบลนายาง ได้สั่งการให้นายอนุชาสุภาสิทธิ์ปลัดเทศบาลตำบลนายาง ประสานรถดับเพลิงกรมทางหลวงชะอำ พร้อมนำเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมด้วยรถดับเพลิงเทศบาลตำบลนายาง เทศบาลเมืองชะอำจำนวน 3 คันเข้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบกลุ่มควันขนาดใหญ่พวยพุ่งลอยไปบนท้องฟ้า ไฟกำลังลุกลามไหม้ป่ากกริมถนน ส่งผลให้กลุ่มควันพวยพุ่งเต็มท้องถนน ควันลอยเข้าบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากเกิดเหตุมีลมแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกไหม้เข้าใกล้บ้านเรือนประชาชน พบเศษขี้เถ้าลอยไปตกในบ้านเรือนประชาชน สระน้ำ ในตัวบ้านบริเวณที่เกิดเหตุหลายหลังคาเรือน โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ พบป่ากกกว่า 10 ไร่ถูกไฟไหม้เสียหาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีมือดีมาแอบจุดไฟเผาป่ากก ขอประชาสัมพันธ์แจ้งชาวบ้านในพื้นที่ในช่วงนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งขึ้นสูง ไม่ควรจุดไฟเผาป่า เนื่องจากจะเพิ่มปริมาณค่าฝุ่น PM 2.5 ขึ้นอีก ส่งผลให้ประชาชนเจ็บป่วย สำหรับบทลงโทษมีโทษจำคุก 4-20 ปี หรือปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ